สำหรับใครที่ต้องการเงินก้อนมาหมุนเวียนในธุรกิจ อยากยืมเงินด่วน อยากกู้เงินแสนภายใน 5 นาที ไม่ใช่เอกสารรายได้ ต้องมาดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี 2023 ปีกระต่ายทองทุกๆคนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันที่สินเชื่อแรกของปี 2023 นี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ เป็นสินเชื่อที่ THANYARAT อยากจะแนะนำสำหรับข้อมูลที่ได้ในคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการสมัคร หรือรูปภาพต่างๆนะคะ จะเป็นการแชร์ริ่งของเพื่อน THANYARAT ที่เขาได้สมัครสินเชื่อนี้ ส่วนตัวของ THANYARAT เองไม่ได้สมัครสินเชื่อนี้แต่อย่างใดนะคะ เพียงแค่เป็นการนำข้อมูลมาแชร์ให้กับคนที่ต้องการอยากกู้เงินก้อนไปหมุนเวียนในธุรกิจ ซึ่งเป็นสินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ มีชื่อว่าสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ ซึ่งสินเชื่อนี้นะคะจะเหมาะกับผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้าแม่ค้าคนขายของ หรือคนขายออนไลน์ค่ะ ที่ต้องการใช้เงินก้อนใหญ่ๆวันนี้นะคะ เราจะพาไปดูขั้นตอนการสมัคร จนถึงขั้นตอนสุดท้ายรับเงินเข้าบัญชี พร้อมบอกวิธีเพิ่มสินเชื่อเข้าไปยังแอป SCB Easy ด้วยค่ะ ในสินเชื่อมณีทันใจนี้นะคะ จะสมัครผ่านแอป SCB Easy และรู้ผลภายในวันนั้นเลย เราไปเริ่มรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ เขาจะให้สมัครผ่านแอป SCB Easy ค่ะ รู้ผลภายใน 5 นาที เขาจะให้วงเงินสูงสุดถึง 500,000 บาท และการนำเสนอวงเงินสินเชื่อบนแอป SCB Easy นี้นะคะ เป็นวงเงินสูงสุดจากการพิจารณาเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ โดยธนาคารจะคิดวงเงินที่แท้จริงจากรายละเอียดข้อมูลของลูกค้าตามเงื่อนไขของธนาคารกำหนดค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ MRR บวก 10% ต่อปี ปัจจุบันนี้นะคะ MRR ณ วันที่ 1 มกราคม 2566 จะอยู่ที่ 6.520% ต่อปีค่ะ เมื่อเรานำมาบวกกันแล้วนะคะ เราจะได้อยู่ที่ 16.50% ต่อปี นี่คือดอกเบี้ยที่เราจะต้องชำระค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ สินเชื่อมณีทันใจไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ และไม่ใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันด้วย ต่อไปค่ะ ไปดูขั้นตอนการสมัครสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกให้ท่านเปิดแอป SCB Easy ขึ้นมาค่ะ ให้ท่านเลือกตรงแบนเนอร์ สมัครสินเชื่อและบัตรเครดิต จากนั้นนะคะท่านเลื่อนลงมาด้านล่างสุดค่ะ สินเชื่อมณีทันใจจะอยู่ตรงสินเชื่อเพื่อธุรกิจ ท่านจะเห็นยอดวงเงินนี้นะคะ เขาจะเสนอให้วงเงินทั้งหมด 300,000 บาท อย่างที่บอกไปค่ะ นี่เป็นการเสนอวงเงินเบื้องต้นเท่านั้น ธนาคารจะพิจารณาอีกครั้งเมื่อท่านมีการยื่นสมัครเข้าไปค่ะ และตรงนี้นะคะ วงเงินทุกคนจะได้รับไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปค่ะเมื่อท่านกดสินเชื่อเพื่อธุรกิจเข้ามาแล้วนะคะ ท่านจะเห็นคำว่าจุดเด่นให้ท่านอ่านรายละเอียดตรงนี้ค่ะ หากท่านต้องการสมัครให้กดคำว่าสมัครเลยค่ะ เมื่อท่านกดเข้ามาแล้วนะคะ ท่านจะเจอข้อมูลสินเชื่อ เขาจะมีให้ท่านกรอกทั้งหมด 4 ขั้นตอนค่ะ 1. ข้อมูลสินเชื่อ ให้ท่านระบุวงเงินที่ต้องการขอ เราจะขอวงเงินอยู่ที่ 200,000 บาท ระยะการผ่อนชำระ 24 เดือนค่ะสำหรับยอดการผ่อนชำระต่อเดือนนะคะ จะอยู่ที่ 9,850 บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ย MRR บวก 10% ต่อปี MRR ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ 6.520% ต่อปีค่ะ เราก็จะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ 16.520% ต่อปีค่ะสำหรับค่าธรรมเนียมการให้สินเชื่อนะคะ เขาจะหักค่าบริการอยู่ที่ 3% ของวงเงินสินเชื่อทั้งหมดค่ะสำหรับค่าอากรสแตมป์เท่ากับ 0.05 ของวงเงินสินเชื่อ จากนั้นให้ท่านกดถัดไปค่ะ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกบัญชีรับวงเงินสินเชื่อและหักการผ่อนชำระ จากนั้นกดถัดไปค่ะ มาดูหัวข้อที่ 2 กันบ้างค่ะ ข้อมูลและอาชีพ ข้อมูลตรงนี้นะคะเขาจะโชว์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ จะเป็นข้อมูลเก่าที่เราเคยให้กับธนาคารไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงสามารถแก้ไขได้เลยค่ะ จากนั้นกดถัดไปค่ะ จากนั้นให้ท่านกรอกข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของท่าน กรอกให้ครบทุกช่องนะคะ จากนั้นกดถัดไปค่ะ เรามาดูหัวข้อที่ 3 กันบ้างค่ะ ข้อมูลสำหรับการติดต่อ ก็จะมีชื่อของเราเอง ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่จัดส่งเอกสาร หมายเลขโทรศัพท์ และอีเมลค่ะ ให้ท่านติ๊กถูกตรงช่องกำหนด และก็เงื่อนไข จากนั้นกดถัดไปค่ะ จากนั้นให้ท่านกดยินยอม ข้อมูลการเปิดเผยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ จากนั้นจะมี pop-up โชว์ขึ้นมาค่ะ ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิต จากนั้นกดยืนยัน จากนั้นให้ท่านใส่ password เข้าใช้งานแอปค่ะ จากนั้นจะเป็นหัวข้อสุดท้ายค่ะ ตรวจสอบข้อมูลสินเชื่อ ข้อมูลต่างๆที่เรากรอกไปนะคะ จะมาโชว์หน้านี้เป็นหน้าสรุป ให้เราตรวจสอบให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อถูกต้องให้กดคำส่งขอสินเชื่อ จากนั้น pop-up ก็จะโชว์ขึ้นมาส่งคำขอสำเร็จค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลการสมัครทั้งหมด ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการแจ้ง และได้รับการอนุมัติ เขาจะแจ้งการอนุมัติผ่าน LINE SCB Connect ค่ะ ยอดเงินเข้าของสินเชื่ออยู่ที่ยอด 200,000 บาท เข้าบัญชีนี้ในวันที่ 3 และเวลา 10:30 น.ค่ะ มาดูยอดถอนกันบ้างค่ะจำนวน 6,000 บาท นี่คือค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อ อย่างที่บอกไปเขาจะหักอยู่ที่ 3% ของวงเงินสินเชื่อค่ะ ต่อมาค่ะมาดูยอดถอนจำนวน 100 บาท นี่คือค่าอากรสแตมป์เขาจะหักอยู่ที่ 0.05% ของวงเงินสินเชื่อค่ะ และนี่ก็คือการแจ้ง การอนุมัติสินเชื่อ และการโอนสินเชื่อเข้าบัญชีเรา ต่อไปค่ะจะพาไปดูการเพิ่มสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ เข้าสู่แอป SCB Easy ค่ะ เพื่อวัตถุประสงค์ การเช็คยอดคงเหลือ ยอดผ่อนชำระต่อเดือน และยังสามารถผ่อนชำระผ่านแอปนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ให้ท่านเปิดแอป SCB Easy ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้ท่านกดรูปสมุดบัญชี เลื่อนมาด้านล่างสุดค่ะ ให้กดปุ่มบวกเพิ่มบัญชี จากนั้นนะคะจะมีรหัสส่งมาทางอีเมลของเรา ให้เราเอารหัสตรงนี้นะคะนำมากรอกในช่องให้ครบถ้วนและถูกต้อง จากนั้นกดถัดไปค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ เขาจะแจ้งว่าเราเพิ่มบัญชีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เรากลับไปสู่ยังหน้าหลักค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะคะของสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจ ตั้งแต่ขั้นตอนการสมัคร ขั้นตอนการแจ้งอนุมัติ และการเพิ่มบัญชีสินเชื่อเข้าสู่แอป SCB Easy ค่ะสำหรับท่านใดสนใจลองสมัครทำตามขั้นตอนลองสมัครดูนะคะ ได้หรือไม่ได้ชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็เม้นมาพูดคุยกันบ้างนะคะ และสุดท้ายนี้จริงๆค่ะสำหรับใครที่ต้องการกดบัตรเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล หรือแม้กระทั่งสินเชื่อบ้าน THANYARAT จะวางลิงก์ไว้ให้สมัครในใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ